สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 หนูจะไปทำอะไรกันลูก
ไปไปสิ้นเดือนแล้วจะไปให้เงินเดือน
อ๋อ
ครับ
ให้ใครอะลูก ให้ใครบ้าง
ให้ยายกับสวดครับ
อ๋อ พาไปเลยไหมครับ
ลาไปเลยครับ
ไป ยายเป็นใครอะลูก
ด้วยครับ
ยายตุ้ยเป็นใครอะลูก
เป็นยายหนู
เป็นยายหนู
ยายหนู ยาย
แล้วชวดเป็นใครอะลูก
สวดก็เป็นสวดหนู
ชวดหนู
หนูขอใบดิหนูได้คนละตั้งหลายใบเนี่ย
ใครเป็นคนให้ชวดนะ ของใครให้ชวด
ให้มองทำไมไฟ
เงินเดือน
เดือนนะไม่เจ็บไม่จนนะลูกนะสุขภาพแข็งแรงดีนะ ให้เรียนเก่งๆนะ เป็นเจ้าคนในคนเลยนะ
ทำไมยังไม่ถึงแม่จะพัดรองเท้ามาตรงไหนอะ
อืมสวยปะล่ะสวยนะคะ ขอให้เป็นเท่าแก่ร้อยล้านพันล้านเลยนะขอให้ครอบครัวมีความสุข ความสุขทุกทุกทุกวันเลย ขอนะคะ
กับน้องๆยายอยู่ไหนยายอยู่ไหนนะยายอยู่ไหนยายอยู่ไหนยาย ยายอีตุ้ยอีตุ้ยยายตุ้ยยายชื่อยายมาเรียนพี่ว่ายายตุ้ย
ยายไม่อยู่อ่ะ ไม่รู้ยายไปไหน
พี่ว่ายายตุ้ยไม่อยู่
อ้าวโทรศัพท์อยู่ ของไปไหนไม่ได้ไกลหรอก
น่าจะบ้านที่ไก่เนี่ย
ไม่มีไก่ปิดบ้าน
เอ้ยที่อยู่ด้านบนนี้นะได้ขึ้นนี้นะได้ไอ้ตุ้ยจะพาให้ขึ้นเรือครับ
เงินเดือนใครอะลูก
เรือตุ้ยครับ
นะให้ยาทุกเดือนเลย ขอบใจนะลูก ขอให้ครอบครัวหนูของลูกมีความสุขนะ
ครับ
ความเจริญ
ใช่ครับ
นะที่หวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะลูกนะ
ครับ ครับ
ให้เป็นเจ้าคนในคนนะลูก
ครับพ่อทำไมยายเรียกไม่ตอบ
ฮะ
ทำไม
ยายสวดมนต์
ก็ยายสวดมนต์อยู่หนูจะขึ้นมาตอนนี้ ยายก็ไม่ตอบสิลูก
โอเค
ทำไมยายต้องสวดมนต์ตอนเช้า
ตอนเช้าก็สวดแล้ว นี่เย็นแล้ว เย็นก็สวดเพราะเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยตอนเนี้ยไฟดับ
เดี๋ยวตอนเย็นยายตุ้ยต้องออกไปถางหญ้า
ไฟดับ ยายขึ้นมาก็ไม่มีไฟแล้ว แล้วยายเทืองก็ขึ้นมาพร้อมสวดพร้อมกันไม่ได้ลูก
น่าโอเคป่ะเราไม่กวนแล้วลูก
สวดพร้อมกันไม่ได้ เพราะว่างั้นยายต้องสวดที่ที่นอน
ยายเรื่องสวดตอนเย็นเลย
ยายทวนยายเทืองก็สวดเวลาเดียวกับยายถ้าไปสวด.